บ พบกับเพลงนี้นะครับผมเพลงแรกในชุดของกันนะครับระยะทำใจครับผม
เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอได้เคลียร์เรื่องเขา เพราะหวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขาที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกรา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ อยู่ในการที่ต้องทนรอแต่จะขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไหน ก็รู้ ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันอาจไม่มีช่วยกันร้องครับ อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ โอ้ สุดท้าย สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวสระบุรีทุกคนนะครับ นะครับ ก็ วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมา ร้องเพลงที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นงานสงกรานต์ด้วยนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับผมท่านพลตรีนะครับเมธีธรรมรังสีนะครับผมท่าน นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะครับแล้วก็ท่านรองคล้ายนะครับผม ท่านพานุพงศ์นะครับทิพยเสวตนะครับผมเป็นท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีและก็ท่านคณะผู้บริหารนะครับเทศบาลเมืองสระบุรีทุกท่านนะครับผมวันนี้ที่ให้กันนะครับที่มีโอกาสมามอบความสุขให้ชาวสระบุรีที่นี่นะครับผมแล้วก็งานนะครับยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะเจอกับเพื่อนของกันนะครับก็คือริทเดอะสตาร์นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบริทนะครับก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับมาติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับ กันเตรียมเพลงมาให้ฟังกันหลายเพลงเลยครับ เพลงต่อไปนะครับเพลงนี้เป็นเพลง ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ร้องที่นี่ที่แรกนะครับเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มกันเองนะครับใครร้องได้ช่วยมาร้องนะครับอยากให้รักมากกว่าครับ
เธอว่าฉันน่าคบหาและดูสนิทสนม แต่ไม่น่าพิรมพอเธอสมัครรักใครชมว่าฉันดีเสมอ ไม่ใช่ว่าเธอไม่ยอมแค่ยังดีไม่พอให้เธอนั้นเอาใจ จะเปลี่ยนใจ ดีไหมเออที่เธอว่าถูกชะตาเธอจะรู้บ้างไหมว่ามีบางคนแอบน้อยใจ อย่าแค่ชอบฉันได้ไหม อยากให้เธอรักกันมากกว่า อ้อนกันเพลงขอเธอสงสารเธอนะ สงเคราะห์คนใจเหงา และคำชมก็ได้ยินบ่อยแล้วเอ่ยคำว่ารักแท้จะได้หรือเปล่า อยากเป็นคนคอยเข้าใจอยากเป็นคนคอยไปแบ่งปันใจเธอ
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ น่ารักที่สุดขอบคุณครับ
เปลี่ยนจากคนนายอยู่ไกลเป็นนายยืนแก้วมาหา จากคนธรรมดาเป็นมาบอกรักทุกวันเบื่อเป็นแล้วคนที่ดี อยากเป็นคนที่สำคัญ เธอจะพอให้ฉันนั้นเป็นได้หรือเปล่าจะเปลี่ยนใจดีไหมเออที่เธอมาถูกชะตาเธอจะรู้บ้างไหมว่ามีบางคนแอบน้อยใจ อยากให้ชอบฉันได้ไหม อยากให้เธอรักกันมากกว่า อ้อนเป็นเพลงขอเธอสงสารเธอนะ สงเคราะห์คนใจเหงา ก็คำชมนั้นได้ยินบ่อยแล้วเอ่ยคำว่ารักเธอจะได้หรือเปล่า เธอเป็นคนใกล้หัวใจอยากเป็นคนใกล้เข้าไปในกลางหัวใจเธอ ฉันได้ไหม อยากให้เธอรัก มากกว่า อ้อนเป็นเพลงขอเธอสงสารเธอนะ สงเคราะห์คนใจเหงา ก็คำชมได้ยินบ่อยแล้วเอ่ยคำว่ารักเธอจะได้หรือเปล่า เมื่อเป็นคนใครเข้าใจก็อยากเป็นคนใกล้เข้าไปและกลางใจเธอ นะ คนใกล้เข้าไปและกลางใจเธอ Yeah. Oh, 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 oh,
ขอบคุณครับ นะฮะ อยากให้รักมากกว่านะครับผมก็เป็นอีกซิงเกิลนะครับในอัลบั้มกันเองนะครับผม ใครซื้ออัลบั้มแล้วบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย นี่ น่ารักมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนี้นะฮะ นะครับก็ นะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับผมวันนี้วันที่ 11 12 13 นะครับก็จะเป็นปีใหม่ของไทยอีกปีหนึ่งนะครับที่ อยากจะบอกว่า ดีใจมากๆทุกครั้งที่ถึงวันนี้นะครับเพราะว่าการเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่มีความสุขมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ หลายๆคนนะครับอาจจะได้กลับต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหาญาติๆแล้วก็รดน้ำดำหัวท่านนะครับผมโดยเฉพาะ ปีนี้นะครับกันก็ได้มีโอกาสกลับบ้านด้วยนะครับผมยังไงก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขในสงกรานต์ปีนี้นะครับผมเรื่องของ การขับรถขับราก็อย่าลืมนะครับอย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้วันสงกรานต์เนี่ยต้องเป็นวันที่ต้องมาเสียใจเพราะว่าสูญเสียคนที่เรารักไปนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์มากๆนะครับก็ เพลงต่อไปดีกว่านะครับเพลงนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ฟังกันนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่การชอบมากๆนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ดังมากๆนะครับ